ยุงไม่กัดเหรอเต็ก เที่ยงคืนแล้วหนูยังมาหาอยู่เหรอ คิดถึงเหรอ เที่ยงคืนแล้วหนูก็ยังมาหาอยู่เลยเหรอลูก มาเป็นเพื่อนเหรอ เห็นอยู่หลังคาหน่น พอเห็นคนโดดลง ดึงๆ มาหาเลยเหรอลูก หนูแวะมาหาเหรอ <laughs> เห็นอยู่หลังคาบ้าน หนูสเต็กยุงเยอะลูก แล้วกลับบ้านนะ ยุงจะกัดเอานะ ยุงรุมหมดแล้วลูก ยุงเยอะแยะเลยเนี่ย ค่ำมืดแล้ว หนูกลับไปนอนบ้านเลยนะ สเต็ก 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 ยุงเยอะแยะเลยเนี่ย ยุงจะหามไปแล้วเต็กเอ้ย ยุงจะกัดหนูละลูก ไป ยุงจะหามไปแล้วเต็ก เต็กกลับบ้านไป ยุง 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 งั้นก็ไปนอนหลังคาบ้านไป